สวัสดีครับท่านผู้ชม ทักทายสบายดีเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูอันวิธีนึ่งข้าวและกะหดสวนนะครับ เวียกเฮือนซาน เวียกหยังท่านผู้ชมเนาะ ตอนเช้านะครับ วันนี้ของวันพฤหัสเด้อท่านผู้ชม นี่นึ่งข้าวแบบ สปป.ลาวเด้อท่านผู้ชม สุมไฟเนาะ แบบดั้งเดิม นี่ก็คือบ่อนสถานที่ นี่ก็คือไฮ่ข้าวเด้อ ไฮ่ข้าว บรรยากาศออกอายแล้วนี่ อายแล้วจ้า คือบ่อนน้ำ บ่อนน้ำเด้อ นี่ก็คือกองหลัวเด้อ กองหลัวท่านผู้ชม ฝากกดติดตามทางช่องยูทูบเด้อ ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูเสียมเป็ด นี่ครับ วิถีชีวิตธรรมชาติ เดี๋ยวมาพามาดูทางนี้นะครับ นี่ก็เป็นฟืนเนาะ เป็นฟืน ทางไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าทางลาวเรียกฟืนนะครับ รีวิวให้ดู วันนี้เย็น นี่ก็คือสวนผักเนาะ จักหน่อยสิหด สิหดให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคอกไก่นะครับ ว่าไข่แล้วหรือยัง อยู่เขตชนบท ชนบทบ้านนอกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ นี่เป็นคอกไก่นะ คอกไก่ คอกไก่เป็นเขตชนบท นี่ ต้นหลอกคายนะ นี่ท่านผู้ชม ดูแถวแคมบ้าน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องยูทูบนะครับ ไมแชนแนลนะครับทุกคน นี่เป็นงัว เป็นเขตนอกเขตบ้าน นี่ฝาห้องน้ำของผม จะเป็นแบบนี้ ต้มไก่นะจ๊ะ ต้มไก่ อยู่แบบธรรมชาติ บ้านนอกจริงๆ ทางบ้านผม ทางนี้ต้นมะพุก ฟ้าก็มืดครึ้มเลยท่านผู้ชม มืดครึ้ม แสงสว่างไม่มี มืดมากๆ นี่ จะเป็นแบบนี้ ทุกคน ต้นหมากตะกบ ต้นหมากตะกบเด้อทุกคน นี่ก็คือเสียม เสียมให้ดู ซูมให้ดู อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ฝากกดติดตามทางช่องยูทูบเนี่ยครับ ท่านผู้ชม ไปก่อน คลิปนี้ก็มีแต่ส่ำนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย